กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบเจอกับผมยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวเด่นกับยุคล ผ่านทางช่องจาม .com นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ โรงรับจำนำ โรงรับจำนองนะครับ จากกรณีที่ มี เว็บไซต์ข่าวแห่งหนึ่งนะครับ ได้นำเสนอ เป็นพาดหัวข่าวใหญ่โตเลยว่า พลเอกประยุทธ์สั่งให้เพิ่มโรงรับจำนำเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน โอ้โห ได้ยินเท่านั้นคนก็ก่นด่ากัน เยอะมากนะครับ มองว่า เป็นการบริหารประเทศที่ไร้วิสัยทัศน์เป็นอย่างมาก ยังคิดถึงที่จะให้คนจนเนี่ย เอาทรัพย์สินเอาที่ดินนะครับ ที่ดินคนจนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ที่ดินคนรวยนะครับ ไปจำนำจำนองเนี่ยมันสิ้นคิดแล้วนะแบบนี้ประเทศไทยของเรา เบิดคำที่จะว่าวแล้วเราใช้คำว่านี้เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไอ้จุดจุดจุดอยู่มา 7-8 ปีแล้วโอ้โหคนเนี่ยหงุดหงิดมากโมโหมากแน่นอนครับ คนก็จะรู้สึกแบบนั้นว่าทำไมถึงมา พูดถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ ด้วยวิธีการสร้างหนี้ ให้กับประชาชน และถ้าเราดูหรือว่าสังเกตประชาชนที่ เป็นหนี้เป็นสินไม่มีรายได้ ทรัพย์สมบัติที่เขาจะมีอยู่มันก็แทบจะเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นสุดท้ายแล้ว ยังจะไปส่งเสริมให้เขาเอาไปจำนำจำนองอีกเหรอทำไมสิ้นคิดขนาดนี้ ปรากฏว่าพอตกค่ำโทนี่วูดซัมหรือว่าทักษิณเนี่ยนะครับ ก็ออกมาขย่มซ้ำอีกว่า ได้ยินได้ฟังแบบนั้นเนี่ยถึงกับสะอื้น สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำเนี่ยก็คือต้องพยายาม หาโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับคนยากคนจนสิ เพื่อเขาจะได้มีรายได้ ไปใช้หนี้ใช้สินไปจ่ายค่านู่นนี่นั่นแล้วก็ไป ดูแลชีวิตของตนเอง ทำเป็นไหมหาเงินน่ะ สร้างงานสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่ไป เพิ่มโรงรับจำนำ โทนี่วูดซัมบอกว่าโรงรับจำนำสมัยนี้มีแต่ดอกแพงๆ ที่อื่นหมายถึงคงจะหมายถึงต่างประเทศ เขามีแต่จะลดโรงรับจำนำ แล้วนี่จะไปเพิ่มโรงรับจำนำเนี่ย ได้อย่างไรนี่เหรอคนเป็นนายกที่มีวิสัยทัศน์วางยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีคิดกันแบบนี้เหรอ โอ้โหใหญ่โต ใหญ่โตคุณผู้ชมครับทีนี้ไอ้ผมเองก็อยากรู้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปนำเสนอเรื่องนี้มาจากไหนจนกลายเป็นข่าวนะครับ ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบเราเอาแบบข้อเท็จจริงนะเอาแบบข้อมูลสองด้าน เราไปตรวจสอบพบว่าพลเอกประยุทธ์นั่นแหละโพสต์แผนนี้เอง เป็นคนอธิบายแผนนี้คือผมอธิบายคุณผู้ชมก่อนตอนนี้พลเอกประยุทธ์พยายามจะโชว์การทำงาน ในการประชุมกับทีมเศรษฐกิจและธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนทุกกลุ่มมันเริ่มจากตรงนี้ก่อน พลเอกประยุทธ์ก็พยายามโชว์ภาพออกมาเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นแผนของเขาแผนเขามีทั้งหมดเนี่ย ไอ้โรงรับจำนำอยู่ในนี้ นะครับเพียงแต่ว่า ในการนำเสนอข่าวเนี่ยมันเหมือนกับตัดตอนตรงนั้นเนี่ยออกมาประโยคหนึ่งถ้อยคำหนึ่งทีนี้เรามาดูเต็มๆสิมันเป็นยังไงนะครับ นายกบอกว่าวันนี้ผมประชุมกับรองนายกและผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนรายย่อย ใช้คำว่าประชาชนรายย่อย คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า เสียงของพี่น้องประชาชนที่เราช่วยกันเรียกร้องเนี่ยเราพูดถึงเรื่องหนี้สินมาโดยตลอดนะครับ รัฐบาลมาทำตอนนี้ผมก็ถือว่าช้า แล้วยิ่งไปถูกนำเสนอเรื่องจะไปเพิ่มโรงรับจำนำอีกทีนี้ไปกันใหญ่ทีนี้ไปกันใหญ่ เอาละมันช้าก็ดีกว่าไม่ทำแล้วครับเพราะพี่น้องประชาชนนี่แย่จริงๆรายได้ตอนนี้หาลำบาก หนี้สินก็ไม่ช่วยเหลือทีนี้ พลเอกประยุทธ์บอกว่า จะช่วยเหลือแหละเขาแบ่งออกมาเป็นกลุ่มตามนี้เลยนะคุณผู้ชมครับหนี้กยศเนี่ย 3.6 ล้านคน ผู้ค้ำประกันอีก 2.8 ล้านนี่กลุ่มแรกนะกลุ่มที่2หนี้ครูข้าราชการ 2.8 ล้านบัญชี กลุ่มที่3หนี้เช่าซื้อรถยนต์และมอเตอร์ไซค์โอ้นี่เยอะเลยนะรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ย 27.7 ล้านบัญชี กลุ่มที่4หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล 49.9 ล้านบัญชีหนี้บัตรเครดิตนะสินเชื่อส่วนบุคคล กลุ่มที่5ปัญหาหนี้สินอื่นๆของประชาชนอีก 51.2 ล้านบัญชี เริ่มต้นถือว่าจำแนกแจกแจงแต่ละกลุ่มออกมาชัดเจนนะฮะชัดเจน ทีนี้เขาบอกต่อว่าที่ประชุมเห็นว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนในเบ็ดเสร็จต้องทำ3เรื่องเขาบอกทำ3เรื่องควบคู่กันไป 1. ให้ความรู้ทางการเงินแก่ประชาชน 2. กำกับดูแลเจ้าหนี้ให้สินเชื่ออย่างเป็นธรรมและ 3. ปรับโครงสร้างหนี้และไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สิน โดยมาตรการที่ได้นำมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมีทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาว อันดับแรกก่อน เนี่ยเดี๋ยวจะไปไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้สินเพื่อลดการดำเนินคดีกับประชาชนเช่นหนี้กยศหนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจหนี้สหกรณ์ พูดแล้วทำไม่ได้นะพลเอกประยุทธ์บอกว่าจะไปคุยหนี้กยศให้หนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจหนี้สหกรณ์บอกว่า หยุดดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนก่อนได้ไหมอันนี้รับปากนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคุณผู้ชมครับ 2. ลดภาระดอกเบี้ยของประชาชนทั้งในส่วนสินเชื่อรายย่อย เห็นไหมทั้งพิโคนาโนสำหรับประชาชนปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลดดอกเบี้ยเห็นไหมครับของข้าราชการรวมไปถึงสหกรณ์ปรับรูปแบบการชำระหนี้รวมไปถึงปรับลดค่าธรรมเนียมต่างๆที่ไม่จำเป็น ลดดอกเบี้ย ไม่ใช่พักนะลดนะผมจะจำไว้นะลดดอกเบี้ย ทั้งของพี่น้องประชาชนของครูของสหกรณ์เห็นไหมครับ สองข้อเอาตรงๆนะ มันจะดีมากเลยครับถ้าทำได้จริงเนี่ย แล้วทำให้เร็วนะผมย้ำนะตอนนี้ก็ช้ามาแล้วหลายเดือนนะครับ โควิดเนี่ยจะเข้า3 เดือนแล้วนะครับรอบนี้เนี่ย เห็นไหมครับมันเห็นได้ชัดเจนว่ามันช้านะครับทำให้ได้จริงนะยังไม่มีเรื่องโรงจำนำนะครับ 3 ยกระดับการกำกับดูแลให้สคบนะครับ ไปคุ้มครองความเป็นธรรมให้กับประชาชนที่เช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปทบทวนเพดานอัตราดอกเบี้ยและการกำกับดูแลบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อจำนำทะเบียนพวกเอารถไปจำนำอ่ะ ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูซิดอกมันแพงเกินไปหรือเปล่า ค่าธรรมเนียมมันแพงเกินไปหรือเปล่าสาธุนะครับอันนี้พูดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ทำไม่ได้จริงนะครับ หยุดดำเนินคดีลดดอกเบี้ย แล้วการเอารถไปจำนำจำนองเนี่ยนะ ธนาคารแห่งประเทศไทยไปดูสถาบันการเงินต่างๆสิเก็บเงินพี่น้องประชาชนเนี่ยเกินเหตุหรือเปล่า ลดลงมาหน่อยได้ไหมโอ้โหเท่มากถ้าทำได้นะครับสาธุนะครับ ข้อ 4 กำกับดูแลไม่ให้การบริหารความเสี่ยงด้านสินเชื่อการสถาบันการเงินสหกรณ์สร้างภาระแก่ผู้กู้จนเกินสมควรก็คือเวลาจะให้เขากู้อะไรเนี่ยคุณดูสภาพคล่องของประชาชนก็ด้วยว่าชีวิตเขาเนี่ยจะใช้นงใช้หนี้ไหวไหมหรือจะเป็นยังไงเขาจะมี ชีวิตอยู่ได้ไหมโอ้โหดูดีหมดนะครับ และสุดท้ายเนี่ยประเด็นมันมาอยู่ที่ข้อสุดท้าย เพิ่มการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้ผู้ประกอบการรายย่อย SME เช่นจัดให้มีซอฟท์โลนสำหรับ SME ที่เป็น NPL ด้วยนะโอ้โหนะ คือปกติให้กู้เนี่ยพวก NPL เนี่ยไม่ได้หรอก พวกหนี้เสียพวกเสียเครดิตอ่ะ แต่อันนี้ถึงขนาดไปดูแลกลุ่ม NPL หน่อยสินะให้เขาอยู่ได้ด้วย เพื่อให้ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้และเนี่ยมันมาอยู่อันสุดท้ายเนี่ย ครึ่งบรรทัดนะ การเพิ่มจำนวนโรงรับจำนำและโรงรับจำนองเห็นไหมฮะ โรงรับจำนำกับโรงรับจำนอง คุณผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่5ข้อแผนระยะสั้น ทุกข้อดีหมด ถ้าทำได้นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นแค่ลมปากนะ ทุกข้อดีหมดทุกข้อเนี่ยที่ผ่านมาแทบไม่เคยทำเลยนะครับ อย่างเรื่องนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมจะทำก็คือเป็นการ พักชำระหนี้ นะครับดอกก็วิ่งไปให้จ่ายแต่ต้นดอกยังไม่ต้องจ่ายแต่ดอกก็วิ่งไป แต่นี่ลดดอกเลย นี่เห็นไหมครับ เรื่องโรงรับจำนำเนี่ยมันเป็นการนำเสนอว่า เพิ่มแหล่งเข้าถึงเงินทุน ไปพูดในหมวด เหมือนกับหมวดเงินกู้นั่นแหละ หมวดเงินกู้ พูดถึง NPL เลยนะครับ SME ที่เป็น NPL ก็ให้กู้ได้ด้วย คือโรงรับจำนำมาแล้วแต่สถานการณ์ผมอธิบายแบบนี้นะครับ บางจังหวะมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าพูดกันถึงในระยะยาวไม่ควรแต่อันนี้เขาพูดถึงในระยะสั้น คุณผู้ชมเอางี้ดูข่าวแบบผมเนี่ยผมจริงใจชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไอ้ที่บอกว่าจะดูแลคนไม่รู้จะกี่หลายสิบล้านบัญชีเนี่ยมันดี ถ้าทำได้จริงนะ ไอ้5ข้อนี้รวมไปถึงโรงรับจำนำเนี่ยคุณทำได้อย่างที่คุณพูดแหละสุดยอด 7-8 ปีไม่เคยทำเอางี้ 7-8 ปีไม่เคยทำ นะครับ แล้วจะทำได้เหรอ เอาเดี๋ยวต้องตอบนะที่เขียน ทำเมื่อไหร่ เอาเป็นเนื้อเป็นหนังเลยลดดอกให้เห็นกันเลยนะครับว่าลดเหลือเท่าไหร่ นะครับหยุดดำเนินคดีกับประชาชน ได้เมื่อไหร่ NPL เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ยังไง ค่าธรรมเนียมในการเอารถไปจำนำจำนองเนี่ย ดอกเบี้ยจะลดลงไหมค่าธรรมเนียมเป็นยังไงคุณพูดคุณทำให้มันชัดๆไปเลยนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นมาตรการระยะยาวแล้ว ก็คือเขาบอกว่าเอาให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายนะครับรัฐต้องส่งเสริมการแข่งขันจัดตั้งหน่วยงานดูแลกำกับดูแลให้เกิดความเป็นธรรม ก็ว่าไปนะครับ นะ โดยบอกว่าสิ่งที่คนไทยจะได้จากมาตรการดังกล่าวนี่วัตถุประสงค์เป้าหมายเขามีเงินเหลือใช้จ่ายมากขึ้น จากภาระหนี้ที่ดอกเบี้ยลดลง 2-3% ต่อปี ถ้าไม่ได้จริงนะครับดอกจะลดลง 2-3% ต่อปีเนี่ยคนจะได้มีเงินเหลือเนี่ย 2 ลดปัญหาการสร้างหนี้เกินตัว 3 เพิ่มโอกาสทางสังคมและความเหลื่อมล้ำ 4 ใช้การจัดการเพิ่มประสิทธิภาพของรัฐมาแก้ไขปัญหา รากแก้วโดยใช้งบประมาณน้อยที่สุด ทั้งหมดนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนศึกษาปัดโธ ปัดโธ คุณผู้ชม อ่านมาเปลืองน้ำลายนะครับไอ้ทั้งหมดที่อ่านไปเนี่ยกำลังศึกษา ก็นึกว่าจะทำแล้ว นะนี่ประชาชนเขาจะตายอยู่แล้ว นะครับ ประชาชนเขาจะตายอยู่แล้วโควิดเขาโดนมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ย้ำกำลังศึกษา พูดซะอย่างเท่เลยอย่างหล่อนึกว่าจะทำ ชาติไหนจะเสร็จกันเนี่ยกำลังศึกษาเนี่ย กำลังศึกษา กำลังศึกษา ข่าวโรงรับจำนำผมไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ตรงข้อเท็จจริง แต่พอมาอ่านข่าวนี้ มาเจอบรรทัดสุดท้าย หักมุมบรรทัดสุดท้ายอ่านมานี่อย่างหล่อแต่สุดท้ายกำลังศึกษา นี่เป็นเรื่องของหนี้สินนะครับมันคนละส่วนกับเรื่องของการสร้างรายได้ซึ่งสร้างรายได้เดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ก็ต้องไปสร้างแผนมาอีก ใช่แน่นอนครับหนี้ลดลงมันก็ต้องทำควบคู่ไปกับการสร้างโอกาสสร้างรายได้ ถ้าหนี้ลดลง รายได้เพิ่มขึ้นกำไรมันก็เยอะอันนี้เป็นเบสิกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเป็นแต่ราคาคุยหรือเปล่าเนี่ยบรรทัดสุดท้ายเนี่ยกำลังศึกษา ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ